สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนอาลงทะเบียน รับเงินเยียวยานะคะโควิดในจังหวัดคยองกีนะคะว่า หลังจากที่เราได้รับบัตรมาแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็บัตรอันนี้เป็นบัตรของเขตโพชอนนะคะ จะเป็นสีนี้ บัตรแต่ละเขตจะ มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ ว่าแต่ละเขตให้เป็นแบบไหนของเขตโพชอนคือเป็นสีนี้นะคะ ก็หลังจากที่ได้รับบัตรตัวนี้มาแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือต้องสแกนบาร์โค้ดหลังบัตรนะคะ บาร์โค้ดตรงนี้ ไปที่แอป ชองกี อะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ แอปที่เราอาขอรับบัตรมาแอปตัวนั้นเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่แนชีกับ จากนั้นก็เข้าไปสแกนบาร์โค้ดหลังบัตรนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้ แล้วก็ จะ พอหลังจากสแกนบัตรเสร็จแล้วนะคะ หลังจากสแกนบัตรหนึ่งวัน อย่างสมมุติว่าวันนี้สแกนบัตร ตัวนี้เสร็จแล้ว วันพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะค่อยลงทะเบียนในเว็บไซต์ for basic income นะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไอทำการ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ มีวิธีการลงทะเบียนเว็บไซต์ for basic income ให้ดูด้วยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ จากได้บัตรมาแล้วนะคะ เราเข้าไปที่หน้า ตัวนี้นะคะ คยองกีชียอกฮาเพ ตัวนี้แอปที่เราโหลดมานะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แนชีกับตัวนี้ ก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ พอหลังจากนั้นใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนมาทางซ้าย ตรงนี้นะคะ คาดื้อทึงยกตัวนี้ คาดื้อทึงยกตัวนี้ก็คือ อ่าให้เราสแกนหลังบัตรนะคะ เรากด ตัวบวกสีเขียวๆตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะ เป็นกล้องแบบนี้ให้เรานะคะ เราก็ เอาหลังบัตร บาร์โค้ดหลังบัตรที่ได้นะคะ ตัวนี้มาสแกนแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้น อย่างอันนี้ค่ะ การ์ดอันนี้คือเราอะสแกนไว้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่า อีมีทึงลกเทนคาคาดืออีมีลาก็คือคาร์ดการ์ดอันนี้ค่ะ ได้ทำการสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอกด 확인 ออกมา ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้น อ่า พอ พอหลังจากสแกนบัตรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรา มากด รูปดาว ตรงบัตรของเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นบัตร คือเรามีสองใบเพราะว่าอีกใบนึงใช้ไม่ได้นะคะ ก็ให้มากดเครื่องหมายดาวไว้นะคะ เพื่อที่จะพอเงินเข้าอะค่ะ เราจะเช็คได้ว่าเงินเข้ามาแล้ว อย่างอันนี้เป็นการของเรานะคะ ตัวนี้ กดตัวนี้ทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็พอหลังจากสแกนบัตรเสร็จแล้ว หนึ่งวันถัดไปถึงค่อยไปลงทะเบียนในเว็บในเว็บไซต์ for basic income นะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ เราจะใช้คอมพิวเตอร์ในการ ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยานะคะ ก็ไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ อันดับแรก แล้วก็พิมพ์ เว็บไซต์ที่เราจะเข้าลงทะเบียน เอช ที ที พี เอส จุด slash for basic income ตรงนี้เรามีข้อมูลมาแล้วนะคะ แล้วก็ มันจะเป็น for basic income gg go kr นะคะ แล้วก็กด enter เข้าไป พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตัวนี้ อันนี้เป็นการลงทะเบียนขอรับเงินแบบออนไลน์นะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าออนไลน์อินชี้ช่องนะคะ ก็ สามารถทำการลงทะเบียนได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มในทุกวันนะคะ เรากดตัวนี้เข้าไป หลังจากนั้น ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชอนเจ ยักกวาเน ตรงนี้ให้ติ๊กตัวนี้ทีเดียวเลยค่ะ จากนั้นก็ไปที่ ฮักอิน ตัวนี้นะคะ พอมาถึงหน้านี้ ตรงนี้จะให้เราเลือกเขตที่เราอยู่อาศัยนะคะ เขตพื้นที่ที่เราอยู่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวอันนี้เราทำให้พี่ที่รู้จักนะคะ อีกคนนึง เขาอยู่ฮวาซองชี เขากดที่ฮวาซองค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เลขใบกาม่า ของเรานะคะ ลงไป ศูนย์ห้า สามศูนย์ จากนั้นพอใส่เลขใบกาม่าครบแล้วนะคะ ก็กดที่ตัวนี้นะคะ พุนยินฮักอิน ตัวนี้ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ตัวนี้ ก็เลือกเครือข่ายมือถือของเราที่เราใช้อยู่นะคะ อย่างของพี่คนนี้เขาใช้ แอล จี ยู Plus นะคะ ในคลิปที่อของ เขตคยองกีทำให้นะคะ ให้เราเข้าไปที่อันเป็นพลตรงนี้ก่อนนะคะ อันดับแรก จากนั้นก็เลือกเครือข่ายของเราของพี่เขาเป็น แอล จี ยู Plus ใช่ไหมคะ ก็ไปตัวนี้ แล้วกดฮักอิน จากนั้นตัวนี้นะคะ ก็ให้ใส่ชื่อ ของเราตามใบกาม่านะคะ มันจะขึ้นต้น ด้วยนามสกุลก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เคาะหนึ่งทีนะคะ เว้นวรรคตาม ใบกาม่าเลยค่ะ จากนั้นช่องตัวนี้นะคะ ให้เปลี่ยนจากแนกุกินเป็นเวกุกินนะคะ ต่อไปช่องตัวนี้ค่ะ แซงยอนวอนอิน ก็คือใส่ปีเกิดของเรา ต้องใส่ให้เต็มนะคะ อย่างถ้าเกิดปี แปดสิบ ก็ให้ใส่เป็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี้นะคะ ปีแล้วก็เดือนแล้วก็วันค่ะ จากนั้นตัวนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเพศ ผู้ชายก็เป็นนำ ผู้หญิงก็เป็นยอนะคะ นี่เป็นผู้ชายก็เป็นนำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ลงไป ค่ะ พอถัดจากนั้นช่องตัวนี้นะคะ ก็ให้ใส่เลขที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ให้เราดูเลขแล้วก็พิมพ์ใส่ลงไป ค่ะ จากนั้นพอใส่เลขเสร็จแล้วนะคะ ให้มาติ๊กช่องตรงนี้นะคะ ทุกช่องเลย แล้ว ก็ให้กดที่อันทึนพลตรงนี้นะคะ สีดำตัวนี้ กดเข้าไปปุ๊บอ่ะ เด้งขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็เด้งออกมาอย่างนี้ ก็คือแสดงว่าเราเลือกเครือข่ายมือถือผิดนะคะ เราต้องเริ่มใหม่ อันนี้คือปัญหาที่ทุกคนจะเจอส่วนมากนะคะของ แอล จี ถ้าเข้าไปที่หน้าอันทึนพลตรงเมื่อกี้นะคะ พอเด้งมาหน้านี้เสร็จปุ๊บไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน ให้กดไปที่ Hack In มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ใหม่ใช่ไหมคะ ไอ้มันก็ขึ้นหน้านี้มาให้ใหม่ แล้วทีเนี้ย พอหลังจากนั้น เราก็กดไปที่อันนี้ใหม่นะคะ หน้าเมื่อตะกี้ ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ ตรงหน้านี้เลย แอล จี U Plus นี่ พิมพ์ใหม่ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยน ค่ะ จากนั้นตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ เลขที่เรา เห็นโชว์ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาติ๊ก ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็หักอิน อ่ะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ ข้อความได้ส่งไปที่เบอร์ ตัวนั้น เบอร์มือถือของที่เรากรอกเมื่อตะกี้แล้วนะคะ จะมีเลขหกตัวส่งไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็กรอกเลขที่เราได้มา ที่เราได้รับในข้อความนะคะ ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็กดหักอินค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมคะ จากนั้นให้กดที่ value ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป ก็จะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมคะ กดตกลง มันก็จะกลับมาหน้านี้ ตรงนี้ก็คือหน้าที่ให้เราใส่เลขหลังบัตรนะคะ หลังบัตรที่เราได้รับมานะคะ อ่ะตรงนี้ปุ๊บก็ไปที่ทาอึมดันเกนะคะ ตรงนี้ นี่ที่ขึ้นแบบนี้ก็คือว่ายังไม่ได้สแกนหลังบัตรนะคะ ปัญหาตรงนี้ทุกคนจะเจอเยอะมาก ถ้าสแกนแล้วยังขึ้นอย่างนี้อยู่ก็แสดงว่าข้อมูลในบัตรกับข้อมูลของเราที่เรากรอกไปเมื่อตะกี้ค่ะไม่ตรงกัน แต่อย่างเงี้ยส่วนมากก็คือจะยังไม่ได้สแกนหลังบัตรนะคะ ปัญหา แล้วกดฮักอิน แล้วก็ให้ไปสแกนหลังบัตรก่อนนะคะ แล้วอีกวันพรุ่งนี้ค่อยมาทำการลงทะเบียนใหม่นะคะ ค่ะ อันนี้เรามาต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ วันนี้เราก็จะมาเข้า <coughs> ที่หน้าเว็บไซต์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง เราก็จะมาเข้าที่หน้าเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนใหม่ดูว่าหลังจากสแกน คิว อาร์ Code หลังบัตรไปแล้ว หนึ่งวันนะคะ จะสามารถลงทะเบียนได้ไหมนะคะ แอปตัวนี้เข้ามาหน้านี้นะคะ เว็บไซต์เดิมคือ for basic income dot g g dot go dot k r นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสามสิบสาม นาทีนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ก็เข้าไปที่เดิมเลยค่ะ Online in ชี้ช่องนะคะ เลื่อนมาข้างล่างสุดไปที่ชอนเจ ยักกวานเย แล้วก็ฮักอินนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่าง เลือกเขตเมืองที่เราอยู่เลยนะคะ อันนี้ฮวาซอง แล้วก็ใส่เลขใบกาม่าค่ะ จากนั้นกดตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะบุญนินฮักอิน ก็ขึ้นมาหน้าตัวนี้ เมื่อวานของพี่คนนี้เขาใช้เป็นเครือข่ายของ แอล จี ใช่ไหมคะ เมื่อวานเราเข้าที่อันทึนพลตัวนี้แล้วมันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเข้าตัวนี้นะคะ แอล จี ยู พัท ตรงข้างหน้านี้เลย ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ พอได้เลขมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นกดฮักอินค่ะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ วาลิวเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วกดตกลง จากนั้นก็รอตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือใส่เลขหลังบัตร รับเงินของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่สแกนบัตรไปเมื่อวานแล้ว วันนี้จะทำได้ไหมนะคะ ก็เช็คเลขหลังบัตรให้ตรงนะคะ จากนั้นกดทาอึมทันเก อ่า ตรงนี้ก็คือ พอเราทำพอเราสแกนบัตรเสร็จแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าพออีกวันหนึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้เลย ตรงนี้ก็คือชินช่องวันริวนะคะ ก็คือ เป็นการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ สมัครสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มาให้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ช็อปซูบอนโฮก็คือเลขการสมัครนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเวลาในการสมัคร แล้วก็เป็นเลขใบกาม่า ชื่อนามสกุลเรา วันเดือนปีเกิด เพศ เบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้นะคะก็คือจำนวนเงินที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนวอน ตัวนี้ก็เป็นเลขการ์ดของเรานะคะ แล้วก็เขตที่เราได้รับ ตัวข้างล่างนะคะ เขาจะเขียนว่า อ่า บอกบอกประมาณว่า ตัวข้างล่างก็จะบอกประมาณว่าอีก สองถึงสาม วันนะคะ จะมีข้อความแจ้งไปในกาเกา อ่า อย่างของพี่คนนี้ค่ะ ข้อความน่าส่งไปในกาเกาของแกแล้วล่ะค่ะ เพราะเห็นแกทักมาแล้วตรงนี้นะคะ คนนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่าข้อความแรกที่ได้ได้รับในกาเกาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ พอข้อความแรกเข้าเสร็จปุ๊บก็คือเป็นการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันคือวันพรุ่งนี้ ข้อความอีกอันหนึ่งก็จะเข้าก็คือเป็นข้อความเงินที่เข้าในบัตรแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปเช็คในบัตรได้ ก็ แล้วทีนี้อ่าสำหรับใครที่ไม่มีกาเกานะคะ ก็ นับวันเอานะคะ อย่างสมมติว่าวันนี้ อ่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยไปเช็คเงินในบัตรนะคะ ประมาณตอนบ่ายๆ เย็นๆก็ได้ค่ะ เข้าไปดูในบัตรว่ามีเงินเข้ามาไหมนะคะจำนวน หนึ่งแสนวอน หรือว่าแล้วแต่เขตของใครที่ได้รับเท่าไหร่นะคะ ก็ สำหรับ บัตรเงินเยียวยาตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ได้ที่ไปรับบัตรที่ชูมินเซ็นเตอร์แล้ว อ่าไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำแบบนี้อีกนะคะ ก็ไม่ต้องเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้อีกแล้วนะคะ พอไปรับบัตรที่ชูมินเซ็นเตอร์เสร็จแล้ว พอไปรับบัตรที่ชูมินเซ็นเตอร์แล้วนะคะ ก็ หลังจากนั้นหนึ่งวันก็รอเงินเข้าบัตรได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานบัตรได้เลย นะคะ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมา อ่าเราอาจจะมีคลิปแนะนำเรื่องการใช้บัตรตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ ว่าหลังจากเราใช้เงินในบัตรตัวนี้วงเงินตัวนี้ค่ะ ที่เขาแจกมาครบหมดแล้ว บัตรตัวนี้สามารถใช้งานอย่างอื่นได้อีกไหม และมีวิธีการใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ